สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับ เอฮีโร่ทีวีฮะ ก็ สลาฟเอมัสจันครับ เป็นใน part สองแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเรื่องเดิมนะเสียงรบกวนนะครับ มาวันนี้ผมก็มาเล่นห้องสามร้อยนะครับ นะ เค เคสูงสุดคืออะไรวะเออ มีตองสิบก็ยังดี อ่ะ อีอีหมา แมว แล้วผมจะเตรียม กาวไว้ก่อนนะแบบเกสักแปดแม่ผมลงนะ อ่าก็เป็นไปได้ เริ่มจะลงแล้วอืมนะ เออจบ ตีนะเว้ย โอ้ยจะกะจะให้จบนะครับก็ ตองเอคืออะไรวะ ตองเอคืออะไรอะ เคทับไปนะครับก็ หายได้เป็นควายนะ จะล้มเคงได้มันมัด อะไรวะ มันเหลือคู่นะไอ้ผมเดาได้ไอ้ ลูอะไรนั่นน่าจะเหลือคู่ โอ้ ตองเคก็ถือว่าไม่เบา อ่าโอเค นะเรานับเลขไม่เป็นนะ อย่าถามนะว่านับเลขเป็นปะนับเลขไม่เป็นนะ ก็เสียงรบกวนอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ จะโปรด อ๋อ อืม ตีสองสองฮะ เชื่อผมเลย อ่า ผ่านมาเราจะลอง เกทับเด้เกทับ ก็คนไม่มีคือ ตอบว่าวะ เตรียมตัว อ่ะมีมีรอยเรียด้วยเหรอวะ น่าล้มคิงไว้ได้วะนะฮะ อะไรมีอะไรจะพูดไหม นะก็เราจะปล่อยและไม่ส่งสติกเกอร์อะไรไปหาเขานะ ก็จะปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาไป นะ ต่อเลย เกมมีคนเดิมอีกสามคนนะโอ้ย คานุการนะครับแล้วก็เฟรมเฟรมแล้วก็เจมส์นะฮะ เอาสิบแล้ว ฮะสิบเนี่ยสิบเป็นโลกเป็นเลขมงคลนะ จะบอกเป็นโลกมงคลนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะ ก็ไม่เหลือคู่แล้วนะครับ เฮ้ย จอมจีน่า ง่วงมากเลยฮะ ตอนนี้ผมอัดเป็นเวลา สามทุ่ม เนี่ยสองทุ่มนะ อ้าวไม่ตองตองอะ คู่นี่ก็จบเลยนะ เออ อุ้ย เฮ้ยเออเอ้า เออ นะครับก็จบไป ประชาชนคนธรรมดา เฮ้ยสี่ตัวหนึ่งนี่คือรุ่งเลยอ่ะ เสียวเสียว เย่ ไม่ได้สี่ นะ นะ อยากลงใบนี้ไม่นานแล้วนะ ไม่นานหรอก อยากคุย ทำเป็นหลอกมีการ์ดดีนะครับ รู้หลอกว่ามันก็เชื่อนะครับ นะครับซึ่งสรุปได้เลยว่า ที่เหลือ ตอง ให้วางเองนะเว้ย ตบมันตบ เออ นั่นแหละ เออ เสียเงินไว้ตอนนี้ ก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ เล่นต่อเล่นต่อคราวนี้ผมก็จะมาเล่นสามตา มันสั้นไป โอ้โหสามคนนี้เขาน่าจะรวยคุกกี้นะเพชรเอ้ยนะ มันจะเพิ่มเข้ามานะ เพื่อ เล่นสลับไม่ค่อยเก่งนะผมไม่รู้ ลงคู่เลยไหม ตอนนี้ไม่ดีไม่งั้นมันก็กักให้ฮะ ให้เราผ่านดีกว่า ยังไม่รู้นะนี่